สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน TFN และเพื่อนๆแฟน Jujutsu Kaisen ทุกคนด้วยนะครับ ผมแกะโชว์ช้าเกินรองเราใน EP นี้จะมาทำการแกะเมงูมิคุงจาก Taito และบันไดกล่องดำนั่นเองครับทุกคน หน้าตาดูดีขึ้นเยอะพ่อหนุ่มโอเคครับทุกคนก็ก่อนจะไปเกิดกล่องนะไปเปิดกล่อง <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปคุยเล่นกันได้นะจ๊ะโอเคมาวันนี้ครับได้เลิกสักทีกับการแกะ2ตัวนี้นะครับหลังจากที่หลังแกะตัวอื่นมายาวนานนะครับ2ตัวนี้มาตั้งนานดองดองแล้วดองอีกนะกลัว <laughs> นะครับผมก็เมงูมิ2ตัวนี้เนี่ยเป็นเมงูมิที่มาจากโคละค่ายนะครับซึ่งจะได้เห็นความแตกต่างกันแล้วว่าค่ายไหนแม่งคุณภาพค่ายไหนแม่งคุณบุ๋ยนะครับผม <laughs> คุณบุ๋ยคืออะไรวะโอเคมาเรามาแกะค่ายที่ผมหงุดหงิดมาหลายครั้งนะครับกับการทำหน้าเมงูมิให้เอ๋อนะครับผมมาครั้งนี้เรามาดูหน้ากล่องก็ยังรู้สึกว่ามีความเอ๋อนิดๆแต่เรามาดูข้างในกันดีกว่าเราจะไม่ตัดสินจากข้างนอกนะครับผมมานะครับผมแต่ก็มันก็ถ่ายเอ้ยมุมนี้รอนะเอ้ยต้องเข้าเปิดดูละถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับแกะเลยทุกคนในกล่องนะครับจะมีเมงูมินะครับตัวเมงูมิขาเมงูมิแล้วก็ฐานของเมงูมินะครับโอ้ยืดขายาวมากว่าฐานโคตรยาวเลยแกะแป๊บอนุญาตต่อเมงูมิเลยนะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีอะไรนะครับผมต่อเลยเพราะว่าไม่มีรายละเอียดอะไรเยอะนะครับผม มาดูหน้าเมงูมินะครับ นี่สิมันหล่อเหลาอย่างนี้สิวะ เฮ้ยหัวทุเรียนของเขาโอเค เฮ้ยเมงูมิหล่อตัวนี้โอ้ ว่ะหล่อ รายละเอียดทำโอเคนะครับสีไม่ได้ตกออกมานะครับแล้วก็มือนี่ อันนี้เป็นท่าเรียกหมาเนาะ เอ้ยสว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 ยเมงูมิตัวนี้สวยนะครับ รองเท้าน้ำตาลนะครับแต่สีซีดเป็นนิดนึงแต่ว่าโอเคนะ เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยเมงูมิตัวนี้ไม่เอ๋อทุกคนแล้วสามารถยืนได้ไหม เมงูมิตัวนี้ ยืนไม่ได้นะครับมันเดี๋ยวเป็นลมเอ้ยเกือบแล้วกู <laughs> เมงูมิยืนไม่ได้นะครับใส่ฐานนะทุกคน เฮ้ยเมงูมิตัวนี้นะครับเฟี้ยวว่ะหล่อหล่อหล่อโอเคใช้ได้นะครับผมหน้ากล่องมุมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าพอมองมุมตรงอย่างเงี้ย เท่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  เมงูมิตัวนี้เท่มากๆนะครับผมมาตัวต่อไปนะครับก็เป็นเมงูมินะครับของ Taito นะครับผมแล้วก็ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะจ๊ะนี่เป็นเวอร์ชัน2นะครับน่าจะเป็นเมงูมิตอนนั่งเฉยๆนะทุกคน ซึ่งไอหินเนี่ยเขาแถมมาไหม <laughs> เขาแถมหินปะ <laughs> ต้องตามลิขสิทธิ์นะครับแกะแป๊บนึงเดี๋ยวดูข้างในกันว่าเขาจะแถมหินให้ผมไหม <laughs> มาดูความใจดีของเขากันทุกคนในกล่องเขาแถมหินมาให้กูด้วย <laughs> เยี่ยมกูชอบ เมงูมินะครับเฮียทรงนี้เหมือนโทจิเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีโอ้สี่เหลี่ยม แล้วก็จะมีลายอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างในกัน ทุกคนเฮ้ยมาแกะแป๊บ นี่ครับทุกคนมาดูนะครับ หน้าโทจิไม่ใช่ <laughs> เมงูมินะครับผม เมงูมิ จะถามว่าหล่อไหมก็ดูหล่อแต่ หน้าไม่เหมือนเท่าไหร่ <laughs> ความรู้สึกผมอ๋อแต่ดูมุมนี้ได้อยู่นะ มุมนี้โอเคนะครับ แต่มุมนี้ ทรงซาสึเกะเหมือนกันนะ <laughs> เอาว่ะ รองเท้านะครับ ไม่มีนะครับ ตีนเปล่ามือเปล่านะครับ เฮ้ย ก็เท่นะ ถ้ามองมุมเนี้ยทุกคนดูดิ เห็นปะ ทรงเหมือนแบบ เท่ๆรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ แล้วนี้ก็จะเป็นแท่นนั่งหินนะครับ คิดว่ามันจะเป็นแบบหนาๆซะอีกมันโป่งๆนะข้างในมันโป่งๆก็หินธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็ฐานนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ก็จะเป็นหมาของเมงูมิแหละ เป็นชิกิกามินินุงามิอะไรสักอย่างนะเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ของเมงูมินะครับ นี่ท่าหมาแหละ โอเค ท่าหมา เรียกแปลกๆว่ะ <laughs> เสียบยังไงวะแป๊บนึง โอเคครับทุกคน2ตัวนี้ก็จะนั่งประมาณนี้นะครับ นั่งแล้วก็ยืนประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยโคตรเท่นะ มันเท่นะ ผมบอกได้เลยมันคืออย่างที่บอกว่ารายละเอียดมันไม่มีอะไรเลยเว้ยทุกคน มันไม่มีอะไรเลยอะหัวทุเรียนอะไรของเขาก็ปกตินะครับ แต่หน้าไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะ แต่ว่า ก็หน้าเมงูมิตั้งแต่ปั้นมาตั้งแต่แรกๆก็หน้าตาก็ไม่เหมือนกันสักหน้านะครับ มีไอ้หน้าที่เหมือนอนิเมะสุดน่าจะเป็นอันนี้ ที่เหมือนสุดแล้วนะสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าตัวนี้เหมือนสุดแล้วนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ย ก็ จะเหมือนก็ไม่เหมือนซะทีเดียว แต่ก็ยังดูดีนะครับ ผมก็ตัวนี้อย่างที่บอกว่าตัวนี้ก็ดูดีนะครับ ผมท่าเธออะไรก็ดูดีไปหมดนะครับ ฐานก็สวยนะครับ แล้วก็มีเก้าอี้ให้ด้วย เรียกว่าจะเรียกเก้าอี้ได้ไหมที่นั่งหินนะครับผม ก็สำหรับ2ตัวนี้นะ ผมรู้สึกว่าถ้าให้อยากให้เก็บแบบท่าปกตินะ ผมอยากให้เก็บเมงูมิตัวนี้ แต่ว่าถ้าอยากให้เก็บแบบท่าแบบเท่ๆ feel แบบชายนั่งแบบชายหาดอะไรเงี้ยตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่สวยมากเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ใครที่ไม่มี2ตัวนี้ก็หาเก็บได้นะครับ แต่ว่า ถ้าอยากจะได้ท่าแบบต่อสู้ที่อยู่ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ตัวนี้ครับ แต่ถ้าอยากได้แบบว่าทรงแบบแฟชั่นเพลงปิดอะไรเงี้ย เป็นเพลง ending Jujutsu Kaisen อะไรเงี้ยก็ต้องทางนี้นะครับผมโอเค ก็สำหรับวันนี้ไม่มีจริงๆแล้วครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะส่วนใครที่ ดูคลิปพี่แล้วรู้สึกว่าเมงูมิหน้าแม่งไม่เหมือนกับที่ผมมีเลยพี่อะไรเงี้ย สามารถคอมเมนต์คุยเล่นใต้คลิปได้นะครับ ผมบอกได้ว่าเอ้ยตัวนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็อยากให้พี่รีวิวตัวไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เหมือนกันนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็จะจูรู้สึกเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเต็มบ้าน <laughs> ต้องรีบแกะนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ไม่จริงๆแล้วครับบายบีครับตอนนี้ สวัสดีครับทุกคน